สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นงดอนเมืองชาแนลก็จะมารับประทานส้มตำปลาเผาทุกคน พร้อมกับเสียงพิณเสียงซอ เพราะๆ ไปด้วยกันทุกคน มีดักแด้ด้วย โธ่ <laughs> ดักแด้แล้วก็ส้มตำทุกคน ไอ้ถ้วยเนี่ยก็เป็นขนมจีนทุกคน แล้วก็ไอ้ตัวนี้เป็นหัวปลานิล มีพุง มีอะไรของมันเนาะ มาแซ่บๆ ด้วยกันเด้อทุกคน หลังจากเราเผาเสร็จแล้ว ส้มตำก็เสร็จพอดี และขนมจีนของเราก็เอามาโรยๆ ใส่ เราไม่ได้คลุก แต่บางคนเขาก็คลุกใส่ไปด้วยทุกคน แซ่บๆ เด้อ แซ่บๆ ทุกคน เสียงพิณเพราะๆ ไปด้วยกัน มันก็แซ่บๆ ไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ แล้วก็ไอ้ดักแด้กับส้มตำก็แบบนัวๆ เนาะทุกคน ดักแด้ ดักแด้ ส้มตำ ดักแด้ ปลาเราก็เผา ปลานิล ปลาดุกเผา ถ้าไม่ห่อไม่ได้ทุกคน เพราะอยู่กลางตลาด ไม่ห่อฟันมันก็จะขึ้น รำคาญชาวบ้านเขา ยกมาซดเลยทุกคน พุงมันด้วยนะ พุงปลานิลอ่ะ โอ้ อร่อยทุกคน ออกขมๆ แซ่บๆ แล้วเราก็ต้องห่อทุกคน เราจะห่อก่อน นี่ ขนมจีนหน่อย ขนมจีน ทุกคน โอ้โห คำเบ้อเร่อเลยทุกคน เอาสักหน่อย คำใหญ่ๆ โอ้ย ทุกคน ว้าว โอ้โห พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เคี้ยว เสียงซอ เสียงดนตรีก็เพราะไปด้วยกันกับกำลังรับประทานขนมจีน ก็เปรียบเสมือนเรานั่งบุฟเฟ่ต์หรือไปงานเลี้ยงโต๊ะจีนก็มีดนตรีให้เราชมทุกคน อันนี้ก็เราเผาเองกินเอง อร่อยเอง นักเลงพอว่างั้น <laughs> ยาวไปเลยจ้า ยาวไป ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ เรามากินปลานิลเผากับส้มตำด้วยกัน แซ่บๆ อร่อยอร่อยทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆ ที่กำลังชมคลิปอยู่นะครับผม ก็ขอให้ทุกคนนะครับผมได้ทำคลิปส่งที่อยู่ ทำอย่างไรได้ ก็พอได้มีคนดูเนาะทุกคน สู้ๆ ปลานิลของเราก็เผายังออกมาไม่หมด เตาถ่านหอมหอมทุกคน เสียดายอย่างเดียวไม่ได้เผาแบบสดๆ อันนี้เราต้องมาเอาห่อแผ่นฝอย ป้องกันฟันมันออกทุกคน แต่ก็อร่อยเหมือนกันเนาะ แซ่บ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  แล้วคลิปนี้ก็มีอยู่ด้วยกัน 9 นาทีทุกคน <coughs> มาเด้อ มาเด้อ กินส้มตำปลานิลด้วยกันทุกคน ปลานิลของเราก็ยังเหลืออีกสองตัวสามตัว เราไปตลาดไทซื้อปลานิลมาด้วยกันสี่ตัวทุกคน กินไปด้วยง่วงนอนไปด้วยเนาะ เจ้านี่ก็ได้ ยาวไป ยาวไป ส้มตำขนมจีนปลานิลทุกคน มากินด้วยกันจ้า ตอนนี้เราก็ห่อแล้วทุกคน โอ้โห ขอบคุณเพื่อนๆ ที่แวะมาชมนะครับ นงดอนเมืองชาแนลก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับกินวันนี้ ปกติแล้วเราก็ซ่อมพัดลมพอดี นึกอยากกินปลานิล เราก็ซื้อมาสี่ตัวด้วยกันทุกคน มากินด้วยกันเด้อ ทุกคนเห็นแล้วก็คิดอยากทำเนาะ มีหอยดองด้วยทุกคน หอยดองนั่นแหละ ส้มตำส่วนมากจะใส่หอยดองนะ อร่อย อร่อยทุกคน หอยดอง โอ้โห พุงมันทุกคน พุงปลานิลทุกคน แซ่บๆ ขอบคุณครับ สุดท้ายท้ายคลิปก็ขอให้ทุกคนชมแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับช่องนงดอนเมืองชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่แวะมาให้กำลังใจและมาชมคลิปให้ ชมมดชมแมงให้ ขอขอบคุณทุกคน ขอให้ทุกคนจงมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ก็ขอให้รวยๆ นะครับ วันนี้นงดอนเมืองชาแนลพาเพื่อนๆ กินส้มตำปลานิลเผาก็ได้จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ต่อไปนงดอนเมืองชาแนลก็จะทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ